ช่วงหน้าฝนเนี่ยหลายบ้านต้องเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของน้ำรั่วบริเวณขอบหน้าต่างนะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้ผมก็ติดตั้งไปใช้งานประมาณสักสามเดือน ก็มาเจอว่าไอ้ตรงรอยยาแนวนะครับที่เราใช้อาจจะเป็น พี ยู หรือซิลิโคนเนี่ยนะครับยิงปิดเข้าไประหว่างผนังกับตัวหน้าต่างเนี่ยมันเกิดมีการแตกร้าวนะครับระหว่างบริเวณรอยต่อทำให้ฝนนะครับที่ตกมาเนี่ยซึมเข้าไปนะครับในตัวขอบหน้าต่างแล้วเข้าไปในตัวบ้านของเราได้ วันนี้ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้เป็นวัสดุตัวใหม่นะครับของ Bostik SmartFlex Plus Hybrid ครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นไฮบริดเขาจะเอาข้อดีของซิลิโคนกับตัว พี ยู เนี่ยมารวมไว้ในหลอดเดียวกันเลยนะครับความแข็งแรงความเหนียวทนทานได้จาก พี ยู นะครับทนแดดทนฝนนะครับก็จะได้จากซิลิโคนมาและที่สำคัญตัวนี้สามารถที่จะทาสีทับได้ด้วยนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยต่อระหว่างประตูหน้าต่างกับผนัง Precast หรือว่าเป็นผนังคอนกรีตทั่วไปหรือว่าเป็นผนังฉาบอะไรแบบนี้คือใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผมทดสอบเอาวัสดุสามตัวนะครับก็จะเป็นตัว พี ยู ซิลิโคนแล้วก็ตัว SmartFlex Hybrid ของ Bostik เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับทั้งลองดึงยืดดูยกน้ำหนักดูนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัว SmartFlex Hybrid เนี่ยตัวเนี้ยเอาข้อดีของ พี ยู และซิลิโคนเนี่ยมารวมไว้ด้วยกันเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะได้รับรองมาตรฐานของ เอ เอส ที เอ็ม ซี เก้าสองศูนย์ นะครับคลาสห้าสิบ ความหมายของคลาสห้าสิบ ก็คือถ้าเราเอาไปยิงในร่องที่มีความกว้างหนึ่งเซนนะครับตัวเขาเนี่ยสามารถยืดได้ถึง หนึ่งจุดห้า เซนแล้วก็หดตัวได้ถึง ศูนย์จุดห้า เซนหรือว่าครึ่งเซนโดยที่ตัวเขาจะไม่มีการแตกร้าวหรือว่าหลุดออกนะครับและคุณสมบัติอื่นๆอย่างเช่นตัวนี้เขาจะไม่มีการคายนะครับในส่วนของคราบน้ำมันแล้วก็ไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับรวมถึงสามารถที่จะทนแดดทนฝนเนี่ยได้นานกว่าสิบปีเลยครับ ดังนั้นท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องของน้ำรั่วซึมบริเวณขอบหน้าต่างประตูนะครับรวมถึงใครกำลังจะติดตั้งตัวหน้าต่างประตูใหม่อยู่เนี่ยแนะนำลองมาใช้ตัว SmartFlex Plus Hybrid ของ Bostik ตัวนี้ดูนะครับจะช่วยให้ปัญหาเนี่ย รอยรั่วนะครับหรือว่าการซึมของน้ำบริเวณขอบตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ทนทานนะครับยิ่งถ้าใช้งานร่วมกับปืนยิงซิลิโคนของ Bostik กระบอกนี้นะครับบอกเลยว่าทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วงานออกมาดูดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขามีการทดแรงมาให้เราถึงสิบสองเท่าทำให้เราเนี่ยบีบใช้งานตัวซิลิโคนเนี่ยได้ง่ายไม่ล้ามือนะครับวัสดุที่ทำมาถือว่าทำมาได้ดีเหมาะสำหรับใช้งานทั้งภายในบ้านหรือว่าใครเป็นช่างมืออาชีพเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับท่านใดอยากทดลองใช้ก็ลองดูในข้อมูลที่ผมจะแนบไว้ให้ได้ในคลิปนะครับรวมถึงไปหาซื้อก็สามารถดูได้ที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ